โรงเรียนบ้านสามแยก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขต 1 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2482 ตั้งอยู่เลขที่ 49 หมู่ 5 ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง มีเนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ 2 งาน 23 ตารางวา สัญลักษณ์โรงเรียนบ้านสามแยก สีประจำโรงเรียน ม่วง เหลือง คำขวัญประจำโรงเรียน รู้เวลา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือนางพันสุรี ใจแข็ง มีบุคลากรโรงเรียนรวมทั้งสิ้น 15 คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 113 คน แบ่งเป็นอนุบาลจำนวน 27 คน และประถมศึกษาจำนวน 86 คน โรงเรียนบ้านสามแยก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย อนุบาล 1 ถึง 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษา 1 ถึง 6 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านสามแยกขอนำเสนอโครงการคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา ในปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT มีบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้ การทำงาน และการดำรงชีวิต โดยเฉพาะการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการสร้างสรรค์ผลงาน โรงเรียนบ้านสามแยกมีนักเรียนจำนวน 113 คน แต่มีคอมพิวเตอร์เพียง 3 เครื่อง ทำให้ไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้และฝึกทักษะจริง ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำและลดคุณภาพการศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานยังเน้นทักษะ ICT การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อค้นคว้าและนำเสนอ หากไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงพอ โรงเรียนไม่สามารถตอบสนองเป้าหมายหลักสูตรและเตรียมผู้เรียนสู่โลกยุคใหม่ได้ ดังนั้น โรงเรียนบ้านสามแยกมีความต้องการอย่างเร่งด่วนที่จะจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้ สนับสนุนการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระ และพัฒนาทักษะดิจิทัล พร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 อย่างมีคุณภาพ เพียง 10 เครื่องทุกเครื่องคือโอกาสของเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม